ภาษาอังกฤษเนี่ยน่าจะเป็นกำแพงสำหรับหลาย ๆ คนที่ต้องใช้ในการทำงานเลยใช่ไหมคะ เรามี Data ที่ดีมาก เรามี insight มี ideas ที่ดีมาก ๆ เลย เตรียมมาอย่างดีเลย แต่พอเรา present หรือนำเสนอได้อย่างไม่มั่นใจ มันก็เหมือนไอเดียนั้นมันไม่ไปถึงผู้ฟัง น่าเสียดายมาก ๆ เลยค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ ใน Skooldio Support episode นี้นะคะ เราจะพาไปดูวิธีการนำเสนอเป็นภาษาอังกฤษกันค่ะ ว่าเราจะใช้คำใช้ประโยคอย่างไร ให้ถูกต้องมั่นใจ เพิ่ม Impact ในการพูดให้เรา เพิ่มความ professional ในการนำเสนอ แล้วก็เพิ่ม credibility หรือความน่าเชื่อถือให้ตัวเราด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Skooldio Support ถามตอบรอบรู้กับ Skooldio ค่ะ วันนี้อยู่กับคณะค่ะ ปัจจุบันคณะก็ทำงานสอนด้านการพัฒนาทักษะสื่อสารภาษาอังกฤษค่ะ แล้วก็การนำเสนอเป็นภาษาอังกฤษด้วยเนาะ English Communication, Speech Communication and Public Speaking ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะได้เอาข้อมูลความรู้ในส่วนของการนำเสนอมาแชร์โดยเฉพาะเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะคณะก็ทำคอนเทนต์นะคะในเรื่องของวิธีการพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษอยู่บนช่องแล้วก็เพจที่ชื่อฝรั่งอั่งม้อด้วยค่ะ วันนี้อยากจะชวนทุกคนมา explore วิธีการ frame presentation ของเราค่ะ ว่าเราจะสื่อสารข้อมูลและ insight ของเราออกมาอย่างไรให้มัน impactful ทรงพลังมากที่สุดเนาะ แล้วก็เราจะใช้ vocabulary and terms คำต่างๆ อย่างไรนะคะ ให้เราสามารถสื่อสารข้อมูลออกมาได้ถูกต้องแม่นยำมากที่สุด เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันก่อนเลยค่ะ ถ้าเราพูดถึงข้อมูลหรือว่ากราฟแบบเดียวกันเลยเนี่ย แต่ใช้คำพูดต่างกัน ความรู้สึกหรือ perception การรับรู้ของคนที่ฟังเนี่ยจะต่างกันไหม Sales have increased this quarter. Sales have surged by twenty-five percent this quarter, outperforming the industry average by ten percent. Our website traffic is doing better. Monthly website traffic has grown consistently with a forty percent increase year over year and a significant uptick in new user acquisition. People liked our new product. Customer satisfaction rates for our new product are at an all-time high, scoring four point eight out of five in post-purchase surveys. เราจะสังเกตได้ว่าการที่เราสามารถสื่อสารข้อมูลได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น การที่เราใช้คำอธิบายให้มันเฉพาะเจาะจงมากยิ่งขึ้นเนี่ย มันมีผลต่อความรู้สึกของผู้ฟังมากๆเลยเนาะ ซึ่งมันก็จะเพิ่ม impact ให้กับ Presentation ของเราด้วยค่ะ Let's get started. มาเริ่มกันที่วิธีการพูด Presentation กันก่อนเลยค่ะ ซึ่งใน standard structure ส่วนใหญ่เราก็หลายคนอาจจะเริ่มแบบ introduction, body, conclusion ใช่ไหมคะ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเรามา zoom in ดูในเรื่องของเนื้อหาข้อมูลกันค่ะ ว่าเราจะเรียงไอเดียอย่างไรให้มัน effective มากที่สุดนะคะ คณะยกตัวอย่างมาให้ดูนะคะ ว่าเราเรียงแบบไหนได้บ้าง อันดับแรกเลยค่ะ คือการเรียงลำดับตามหัวข้อค่ะ categorical or topical order ก็คือตาม topic นั่นเองแหละค่ะ ว่าเราอาจจะจัดหมวดหมู่ของไอเดียต่างๆเนาะ อันนี้อยู่หมวดนี้หมวด สอง หมวด สาม ที่มัน support หรือว่าตอบโจทย์ การนำเสนอครั้งนั้นว่ามันมีจุดประสงค์อะไรแล้ว สาม ไอเดียนี้ สี่ ไอเดียนี้มันตอบโจทย์อย่างไรได้บ้าง ต่อไปค่ะอาจจะเป็นการเรียงลำดับตามลักษณะทางกายภาพหรือความสัมพันธ์ค่ะ spatial order คืออาจจะเป็นตามขนาดก็ได้นะคะ ตามทิศทางก็ได้ ตามตำแหน่งก็ได้ค่ะ big to small uh, left to right east to west อะไรประมาณนี้นะคะ หรือจะเรียงตามลำดับของเวลาที่เกิดขึ้นก็ได้ค่ะ chronological order มาก่อนไปหลังนะคะ หรือล่าสุดไปเก่าสุดแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ต่อไปอันนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ เรียงตามลำดับความสำคัญหรือ climatic order นั่นเองค่ะ เหมือนมี climax อ่าไออันที่แบบสำคัญที่สุดไปอยู่ตอนท้ายนะคะ ค่อยๆบิวมานะคะ ก็คือเริ่มจากเหมือนแบบเรียงไอเดียเพิ่มความสำคัญขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็จบที่อะไรที่มันพีคอ่านะคะ หรือจะเป็นการเรียงตามหลักเหตุและผล causal order หรือจะเป็นการเรียงจากปัญหาสู่ทางแก้ไขนะคะ problem solution order ก็ได้เหมือนกันค่ะ ซึ่งในแต่ละหัวข้อในแต่ละประเด็นเนี่ยเราก็สามารถเรียงคำพูดแบบนี้ได้เลยค่ะหนึ่งมันจะเริ่มด้วย main idea ก่อนเลยค่ะ strong and precise opening or topic sentence นะคะ มันจะเป็นประโยคเปิดประโยคใจความสำคัญหลักอาจจะเป็น หนึ่งถึงสอง ประโยคก็ได้ค่ะ ซึ่งอันนี้มันจะเป็นตัวดึงความสนใจแล้วก็ทำให้เห็นภาพรวมของประเด็นหลักๆ นั้นทั้งหมดเนาะอาจจะเป็นสมมติฐาน hypothesis หรือไอเดียหลักก็ได้เหมือนกันค่ะ หลังจากนั้นมันจะตามมาด้วย supporting details ค่ะ ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นการให้รายละเอียดสนับสนุนนั่นเองค่ะ อันเนี้ยมันมีไว้เพื่อเพิ่มความชัดเจน ความแม่นยำของข้อมูล แล้วก็ความน่าเชื่อถือให้ผู้พูดด้วยค่ะ ว่าเราเฮ้ยไม่ได้พูดลอยๆนะ เรามีข้อมูลมาสนับสนุนนะคะ อาจจะเป็น facts ข้อเท็จจริงนะคะ description คำอธิบาย examples ตัวอย่างหรือ evidence ที่เป็นหลักฐานก็ได้เหมือนกันค่ะ วันนี้ดูจะมีข้อมูลเยอะมากเลยใช่ไหมคะ เข้าใจมากๆเลย เพราะฉะนั้นวันนี้คะน้าก็เลยเตรียมเป็น template มาให้เลยค่ะ มีตัวเลือกคำให้ทุกคนสามารถหยิบไปปรับใช้กับ Presentation ของตัวเองได้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ อย่างแรกก่อนเลยเนี่ยเราสามารถเริ่มต้นด้วยว่าเรากำลังอธิบายข้อมูลแบบไหนอยู่เนาะอาจจะเป็น graph ตารางเนาะ chart this graph table chart นะคะ หลังจากนั้นก็ตามด้วย verb ที่ verb to แสดง verb to อธิบายอะไรบางอย่างนะคะ ซึ่งอันนี้ก็มีตัวเลือกคำให้เลือกหลายอย่างเลย หลายๆคนก็จะใช้ show เป็นหลักเนาะ ทีนี้เราลองดูคำอื่นๆที่เรามาใช้ได้บ้างนะว่ามีอะไรอีกบ้าง represent แสดงให้เห็นเป็นเครื่องหมายเป็นตัวอย่าง enumerate นะคะแจกแจง to name things separately คือแบบให้เห็นแต่ละอันเลยอันนี้อันนี้อันนี้อย่างเงี้ยเราก็ใช้ enumerate ได้นะคะ compare เปรียบเทียบ indicate ชี้ให้เห็นระบุบ่งบอกถึง denote นะคะอันนี้แสดงถึงหมายถึงชี้แนะ reveal อันนี้จะออกแนวข่าวนิดนึง reveal เผยให้เห็นนะคะ highlight อันนี้คือเน้นนะคะอ่ะเราก็สามารถเลือกคำที่เหมาะกับสิ่งที่เราจะต้องการพูดถึงข้อมูลนั้นๆ ได้เลย หลังจากนั้นมันก็จะตามด้วย noun ค่ะว่ามันแสดงถึงอะไรนะคะอาจจะใช้คำได้หลากหลายมากๆ the differences ความแตกต่าง the changes การเปลี่ยนแปลง the trend of ตึ๊ดตึ๊ด trend ของอะไรบางอย่างนะคะ The correlation between ความสัมพันธ์ระหว่างอันนี้ขึ้นขึ้นหรือว่าลงลงอะไรเงี้ยนะคะ หรือจะเติมเป็นแบบนี้ก็ได้ค่ะ how ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด what ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด why ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอะไรบางอย่างอ่านะคะ เช่น how the customer satisfaction directly correlates with the increase in revenue อ่าอะไรเงี้ยนะคะว่าแบบสิ่งนี้ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดกับสิ่งนี้อย่างไรอ่าหรือ what the users want อ่า why we need to invest in R and D อย่างเงี้ยก็สามารถเติม who what when where how เงี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้ค่ะ เราจะพามาดู verb ต่างๆ ที่เราสามารถเอาไปใช้อธิบายข้อมูลได้เลยเนาะขึ้นลงอยู่ธรรมดาเนี่ยเราสามารถใช้คำอะไรได้บ้าง ปกติเชื่อว่าทุกคนอาจจะใช้ increase กันใช่ไหมคะ ขึ้นเพิ่มขึ้นเนาะ มันก็จะมีหลายคำที่แตกออกจากนั้นได้อีกนะคะ เช่น rise เนาะ rise increase ก็คือเพิ่มขึ้นเหมือนกันใช่ไหมคะ ถ้าเกิดเพิ่มขึ้นทีละนิดค่อยๆ เพิ่มขึ้นเนี่ยอาจจะใช้ climb climb คือค่อยๆ คลานปีนขึ้นไปอย่างเงี้ยนะคะ ใช้ climb ได้ คือ slowly and gradually ค่อยๆ ขึ้นทีละนิดช้าๆ แต่ขึ้นนะนะคะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าโอ้โหต้องการอธิบายอะไรที่มันเป็นแบบ strong rise คือขึ้นแบบเยอะขึ้นเร็วนะคะ สามารถใช้ soar soar นะคะ อันนี้คือแบบทะยานเลยค่ะนะคะ หรือ skyrocket อันนี้เป็นแบบเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเหมือนจรวดอย่างนี้เลยนะคะ คือ sudden ด้วยขึ้นเร็วขึ้นสูงด้วยนะคะ leap อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ เป็นการขึ้นแบบเยอะเนาะ large and sudden rise คือมันขึ้นแบบค่อนข้างเยอะแบบก้าวกระโดดนะคะ แล้วก็มี surge นะคะ อันนี้คือเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและกระทันหันอะไรเงี้ยนะคะ แล้วถ้าเกิดสมมติว่าเป็นลดลงหรือตกล่ะ ใช้อะไรได้บ้าง ส่วนใหญ่บางทีเราก็ใช้ decrease ใช่ไหมคะ decrease ก็มีคำอื่นๆที่แตกออกจากนั้นได้อีกนะคะ เป็น synonym ซึ่งกันและกันนะคะ อาจจะเป็น dropped drop อันนี้ก็ตกเนาะ อาจจะตกประมาณนึง แต่ว่าอันเนี้ยอาจจะไม่มากขนาดนั้นนะ dip ก็เหมือนกันค่ะ dip เนี่ยถ้าเราลองแปลมันก็จะเป็นแบบแปลว่าจูบเนาะ แต่มันก็สามารถหมายถึงการลดลงได้เหมือนกัน คล้ายๆ drop เลยค่ะ หรือจะใช้ slip back slip back อันนี้เป็นการไถลกลับค่ะ อันนี้มักจะใช้กับการตกที่มันมักจะตามหลังจากการที่มันเพิ่งขึ้นไป พอมันเพิ่งขึ้นไปแล้วมันตกลงมานิดนึงเนี่ย อันนี้อาจจะใช้ slip back ได้นะคะ หรือถ้ามันตกฮวบเลยหรือว่าดิ่งเลยเนี่ยอาจจะใช้คำที่ strong มากยิ่งขึ้น เช่น slump plummet slump ที่นี่คือตกแบบฮวบเนาะ plummet ก็ตกฮวบดิ่งได้เหมือนกันตกหนักมากนะคะ แล้วถ้ามันนิ่งไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง เราสามารถใช้คำอะไรได้บ้าง it stay the same นะคะ remain unchanged constant steady static แบบนี้ก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมุติมันเปลี่ยนแปลงเยอะมากๆเลยเนี่ย เราอาจจะใช้คำแบบนี้นะคะ it change a lot นะคะ wave Fluctuate, vary, shift นะคะคำเหล่านี้ก็สามารถใช้แทนคำว่า change หรือมีการเปลี่ยนแปลงได้เลยนะคะ นอกจากนี้เราก็สามารถที่จะใส่ adjectives and adverbs เพื่อขยี้ความรู้สึกเนาะหรือ degree ของการเปลี่ยนแปลงขึ้นลง เปลี่ยนแปลงของข้อมูลเพิ่มเติมได้อีกด้วยค่ะ เราใช้คำไหนได้บ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยเนาะถ้าเกิดมันมีการเปลี่ยนแปลงเยอะ high degree เราสามารถใช้คำแบบนี้ได้เลยค่ะ Significant, significantly. After our app's latest update, user ratings soared significantly from three point five to four point seven out of five. หรือ dramatic, dramatically เนาะอันนี้คือน่าทึ่งหรือแบบอย่างรวดเร็วเลยนะคะ เช่น There was a dramatic rise in people chatting with our virtual assistant from a hundred to a thousand interactions daily. หรือ After the market shift, our in-store sales slumped dramatically by sixty percent. ทีนี้มีคำหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ substantial or substantially อันนี้คือแบบยิ่งใหญ่มากมายหรืออย่างมากอย่างยิ่งนะคะ เราต้องการขยี้อะไรก็ใส่ตรงนี้เข้าไปได้เลยนะคะเช่น We noticed a substantial fifty percent increase in users returning to our app daily. หรือถ้าใช้เป็น adverb, After a simpler design, the user sign-up rate increased substantially by thirty-five percent. แบบนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามันเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย small degree ก็มีคำให้ใช้เหมือนกันนะคะ เช่น gradual, gradually เนาะทีละน้อยค่อยๆอ่านะคะ ก็สามารถใช้คำนี้ได้เลย ตัวอย่างเช่น Over the past year, there has been a gradual ten percent increase in visitor to our tech blog. อืมนะคะถ้าเป็น gradually, Over six months, our online help center gradually reduced customer calls by fifteen percent อ่านะคะหรือจะอีกคำหนึ่งอันนี้ก็ใช้บ่อยเหมือนกันค่ะ slight, slightly นะคะเล็กน้อยอย่างเล็กน้อย We had a slight five percent drop in social media followers last month. เนาะก็คือตกเล็กน้อยนะคะหรือ slightly, With the new features, the app's battery usage increased slightly by just two percent. หรือถ้ามันไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่เลยก็ใช้คำแบบนี้ได้ค่ะ Steady, steadily เนาะก็คือคงที่มั่นคงอย่างมั่นคงนะคะ Demand for our tech gadgets remained steady, with sales rising to a consistent ten thousand units each month. Our user base has climbed steadily, growing at a rate of three percent every month since our launch. หรือจะลองใช้คำว่า constant, constantly ก็ได้ค่ะ สม่ำเสมออย่างสม่ำเสมอ มาดูตัวอย่างกันค่ะ We kept the constant flow of tech tips and tricks, posting five articles weekly on our channel. Our platform is constantly updated, introducing twenty new features every quarter to bring fresh content to users.
ทีนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูตัวอย่างการใช้งานในเคสต่างๆกันนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยอยากพาทุกคนไปดู graph types หรือชนิดต่างๆ ของกราฟกันก่อนเลย เพราะว่าเราจะได้ visualization หรือการทำให้เห็นภาพของข้อมูลเนี่ยผ่านกราฟเหล่านี้เนี่ยแหละค่ะ เพื่อให้เราสื่อสารได้อย่างมี impact มากยิ่งขึ้นเนาะขอยกตัวอย่าง สี่ กราฟหลักๆ กันก่อนเลยนะคะ ว่ามันมีอะไรบ้างที่น่าสนใจ อย่างแรกคือ bar chart นะคะซึ่งอันนี้ใช้แสดงผลข้อมูลที่ไม่เกี่ยวข้องกันแต่ต้องการนำมาเปรียบเทียบกันนะคะ เช่นจำนวนคนที่เลือกใช้แบรนด์รองเท้าต่างๆนะคะหรือจะเป็น pie chart ค่ะ อันนี้ก็ใช้แสดงตัวเลขนะคะว่าแต่ละตัวถูกแบ่งสัดส่วนจากทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่นะคะ เช่น งบประมาณของปี สองพันยี่สิบสอง แบ่งไปแผนกใดบ้างนะคะ หรือจะเป็น line graph ค่ะ ซึ่งอันนี้ก็อาจจะใช้แสดงให้เห็นว่าข้อมูลเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาอย่างไรบ้างเนาะ เช่นจำนวนเซลล์ของแต่ละเดือนของบริษัท A นะคะ สุดท้ายอันนี้น่าสนใจค่ะ คือ scatter plot graph หรือ dot graph นั่นเองค่ะ อันนี้ใช้แสดงความสัมพันธ์ของตัวแปร สอง ตัวกับชุดข้อมูลนั่นเองค่ะ เช่น การแสดงความสัมพันธ์ระหว่างราคาของสินค้าและกำไรของสินค้าทั้งหมดค่ะ จากตัวอย่างที่ หนึ่ง อันนี้จะเป็น infographic graph นะคะของจำนวนการผลิตรถยนต์ อี วี ทั่วโลกในปี สองพันยี่สิบสอง เบื้องต้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันก็สวยดีเนาะ มีการใช้ขนาดของวงกลมในการช่วยเล่าข้อมูล ซึ่งเราก็จะสามารถเห็นได้เลยว่าอันไหนแบรนด์อันดับหนึ่งใช่ไหมคะ อ๋อ นี่เป็น บี วาย ดี เนาะ แต่คราวนี้พอเราจะลงมา อ๋อ โอเค อันดับที่สองแล้วมันอยู่ตรงไหน อันดับที่สาม คือเราจะเริ่มหายากขึ้นมานิดนึงแล้วว่าอันไหนมันจะเรียงกันมันเปรียบเทียบแตกต่างกันอย่างไรเนาะ ฉะนั้นอันเนี้ยเราสามารถใช้กราฟที่เราเพิ่งคุยกันไปเมื่อตะกี้ค่ะ มาช่วยเล่าแล้วก็ present ให้มันง่ายมากยิ่งขึ้น ทำยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ทีนี้เราลองเอาข้อมูลเมื่อตะกี้เนี้ยที่เป็นอินโฟกราฟิกเนี่ยมาใส่เป็น bar chart กันนะคะ แล้วก็เน้นไฮไลท์ใจความสำคัญนะคะ เห็น ranking เทียบได้เลย เห็นสัญชาติที่ชัดขึ้นเนาะ เมื่อกี้มันก็มีแล้วแหละ แต่อันเนี้ยพอเอามาเรียงกันแบบเนี้ยมันก็เห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ visualize ให้เห็นเปรียบเทียบกันเลยนะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง กับปี สองพันยี่สิบเอ็ด แตกต่างกันอย่างไรนะคะ พอทุกอย่างมันดูง่ายขึ้นเนี่ย เราก็สามารถอธิบายได้กระชับขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ อันนี้ใช้ data set เดียวกันเลย แต่ถูกนำเสนอผ่าน scatter plot graph นั่นเองนะคะ พอเปลี่ยนมาใช้ scatter plot graph เนี่ย ทุกคนจะเห็นได้ว่าในเชิง visual เนาะ มันชัดเจนขึ้น มันขยี้มากยิ่งขึ้นว่า บี วาย ดี Auto เนี่ยนำ Tesla ไปไกลแค่ไหนในปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ฉะนั้นอันเนี้ยมันคือการที่เราเลือก visual ที่ตรงกับประเด็นที่เราอยากจะนำเสนอมากยิ่งขึ้น มันขยี้ประเด็นใจความสำคัญเลยว่าโอ้โหมันห่างกันเท่านี้เลยนะ ก็จะช่วยให้เราสามารถนำเสนอได้อย่างมี impact มากยิ่งขึ้นค่ะ ทีนี้ลองเอาข้อมูลเหล่านี้มาบวกกับวิธีการพูด Presentation กันค่ะ ว่าจะพูดอย่างไรได้บ้างเนาะ Starting with the main idea เรามาเริ่มที่ประโยคใจความสำคัญหลักของเรื่องนี้ก่อนเลยนะคะ Strong and precise topic sentence นะคะ ประโยคเปิดที่ดึงความสนใจแล้วก็ทำให้เห็นภาพรวมของประเด็นนั้นๆ ซึ่งอันนี้ก็คือ บี วาย ดี Auto has leaped past Tesla to become the new อี วี king in twenty twenty-two, boosting its output by a massive two hundred eleven percent in twenty twenty-two อ่าอันนี้คือใจความสำคัญหลักมันคือ บี วาย ดี เนี่ยผลิตจำนวนรถ อี วี ออกมาเยอะที่สุดเลยใช่ไหมคะ ถ้าเราอยากปรับคำพูดนี้นิดหน่อยจากตรงนี้ใช้คำอะไรมาแทนประโยคที่ original อยู่ได้บ้างนะคะ เช่น Surpassing Tesla, บี วาย ดี Auto's อี วี production soared in twenty twenty-two with a two hundred eleven percent increase in its output. อ่าอันนี้ถ้าทุกคนสังเกตเนาะมันจะมี leap past ก็ใช้ surpass แทนได้นะคะ increase อะไรอย่างเงี้ยเนาะ boost อย่างเงี้ยก็สามารถใช้ soared แทนได้นะคะ ตามด้วย with a แล้วก็มีตัวเลข increase decrease ก็ว่ากันไปนะคะหรืออีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ In twenty twenty-two, บี วาย ดี Auto rose dramatically in the อี วี market, outpacing Tesla with a significant two hundred eleven percent growth in production. อันนี้ถ้าทุกคนสังเกตมันจะมีการเปลี่ยนแปลง structure สักนิดนึงใช่ไหมคะ เอาปีมาไว้ข้างหน้า ถ้าเราต้องการเน้นข้อมูลปีเป็นหลักในประโยคในประเด็นนั้นๆนะคะ rose dramatically ขึ้นสูงเลยเนาะแทน leap ก็อาจจะใช้ rose dramatically นะคะใช้ outpace ทีนี้มีมี leap past มี surpass แล้วก็ใช้ outpace ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ตามด้วย with a บวกตัวเลขเปอร์เซ็นต์นะคะ growth นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเราก็สามารถตามด้วย major supporting details ก็คือมีประเด็นหลักๆแล้วนะคะ แล้วก็ให้รายละเอียดสนับสนุนเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ทำให้เออมันเห็นภาพของ main idea เนี่ยชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ Given this trajectory, the company will likely become the world's first automaker to produce over two million E Vs in a single year. อ่านะคะ อันเนี้ยมีประโยคที่น่าสนใจหลายอย่างมากเลยค่ะ trajectory อันนี้อาจจะหมายถึงแบบวิถีทิศทางอะไรอย่างนี้เนาะ มันมีคำอื่นๆที่ใช้แทนอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างประโยคที่ปรับเปลี่ยน tweak อีกนิดหนึ่งนะคะ Following this trend, the company is on track to be the first in the world to manufacture more than two million E Vs in one year. ใจความสำคัญเหมือนกันหมดเลยนะคะ แต่ปรับคำนิดนึงจาก trajectory มาเป็น trend นะคะ จาก likely to become นะคะก็กลายเป็น on track to นะคะ แล้วก็ over ก็เปลี่ยนมาเป็น more than อะไรประมาณนี้นะคะ หรืออีกหนึ่ง supporting detail ที่น่าสนใจก็คือเรื่องของ Tesla เมื่อเทียบกับแบรนด์อื่นๆ ใช่ไหมคะ Tesla increased its output by a respectable forty percent in twenty twenty-two, staying ahead of Western brands like Volkswagen and G M, but falling behind its Chinese rivals such as Geely. อ่าอันนี้นะคะ Tesla เราอาจจะมาเปลี่ยนอะไรคำอะไรที่น่าสนใจได้บ้างนะคะ มันมี increase และแล้ววันนี้เราเปลี่ยนคำอื่นๆยังไงได้บ้าง เรามาดูประโยคอีกแบบหนึ่งนะคะที่ tweak มาปรับมาอีกนิดหนึ่งนะคะ Tesla climbed forty percent in its twenty twenty-two output, outperforming Western automakers like Volkswagen and G M. However, it fell behind Chinese competitor like Geely.
นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกอันนึงที่เหมือนปรับคำนิดๆหน่อยๆ ปรับ structure นิดๆหน่อยๆนะคะ เปลี่ยนจาก increase เป็น climb นะคะ staying ahead เป็น outperforming fell behind เนอะก็มี falling behind ก็มาเป็น fell behind นะคะมี increase ต่างๆ ก็เปลี่ยนเป็น surge ต่างๆนะคะ หรือคำว่าคู่แข่ง competitor ก็เปลี่ยนเป็นคำว่า rivals ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกอันนึงที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ เราอาจจะเลือกเรียงแบบไหนก็ได้ค่ะ เราอาจจะเลือกเรียงตาม topical or categorical order เนาะตามแบรนด์ก็ได้อ่าหมวดหมู่ของแบรนด์ เรียบตามอสัญชาตินี้เนาะหรือแบรนด์แบบนี้นะคะ ก็เรียงได้เลย หรือ chronological ก็ได้ค่ะ แบบตามเวลาเนาะปีนี้มาปีนี้เราจะเรียงยังไงแบบนี้เราก็สามารถเลือกให้มันเหมาะกับจุดประสงค์ของการนำเสนอครั้งนั้นได้เลยค่ะ หวังว่าเนื้อหาในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับหลาย ๆ คนที่อยากที่จะนำเสนอข้อมูลต่างๆ เป็นภาษาอังกฤษได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะ และสำหรับใครที่สนใจเรียนรู้เพิ่มเติมในเรื่องของการเล่าเรื่องจากข้อมูลนะคะ หรือว่าการใช้กราฟต่าง ๆ เพื่อการนำเสนออย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ทาง Skooldio ก็มีคอร์ส Effective Data Storytelling ไว้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code นี้เพื่อเรียนรู้เพิ่มเติมได้เลยนะคะ และสำหรับใครที่อยากอัปเดตความรู้ในเรื่อง skill ต่างๆ ในยุคดิจิทัลต้องไม่พลาดที่จะติดตามช่องทางต่างๆของ Skooldio ตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือถ้าใครที่อยากอัพสกิลภาษาโดยเฉพาะเรื่องของการนำเสนอเป็นภาษาอังกฤษก็สามารถติดตามช่องทางต่างๆของฝรั่งอั่งม้อได้เลยค่ะ ไว้พบกันใหม่ตอนหน้ากับ Skooldio Support ถามตอบรอบรู้กับ Skooldio สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บาย
เพื่อให้คุณไม่พลาดการอัปเดต skill ยุคใหม่ ที่จะช่วยให้คุณทำงานเก่งขึ้น อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Skooldio ไว้นะคะ กดเลย กดเลย